อ่ะ วันนี้จะมีเรื่องมาเล่าเรื่องการซื้ออุปกรณ์ที่เป็น Apple Store สมมุติว่าถ้าเราอยากได้ โปรแกรมตัวเนี้ย หนึ่งอย่างใน Apple Store แต่ว่า Account เราเนี่ยไม่มีบัญชีบัตรเครดิต วิธีการซื้ออ่ะมันมีหลักๆอยู่ประมาณเอาใหญ่ๆเลย3ขั้นตอน ถ้าเรามีบัตรเครดิตเนี่ยก็คือกดซื้อได้เลย กดปุ๊บ มันพอเรากด buy ปั๊บกดซื้ออ่ะมันก็จะให้เราเป็นหน้าเหมือนเรากรอกบัตรเครดิตเรา เราก็นำบัตรเครดิตเราอ่ะมากรอก กรอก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 ไปกรอกวันเริ่มบัตรวันหมดบัตรปีพศ เลขหน้าบัตรเลขหลังบัตร อ่ะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเลขหน้าบัตรเป็นยังไงอ่ะให้ดูเลขหน้าบัตรเนี่ยบัตรเครดิตก็คือบัตรอย่างนี้ บัตรเลขหน้าบัตรก็คือชุดตัวเลขที่อยู่ด้านหน้า นะชุดตัวเลขที่อยู่หน้าบัตร แล้วก็รหัส CVV ที่อยู่หลังบัตร รหัส CVV เนี่ยสามหลักเป็นรหัสของบัตรเครดิตเราเนี่ย ซึ่งทุกบัตรมันจะมีอยู่แล้ว ก็กรอกรหัสหน้าบัตร แล้วก็กรอกรหัส CVV 3 หลัก ก็สามารถใช้ได้ ถ้าเราไม่มีบัตรเครดิต เราก็จะสามารถใช้เป็นบัตรเดบิตได้ อย่างสมมติถ้าเราสมัครบัตรเดบิตของกสิกรไทยเนี่ย แต่บัตรเดบิตเราจะต้องเป็น VISA ที่สามารถชำระเงินได้นะ ตอนที่เราไปเปิดบัตรเดบิตของกสิกรเนี่ย เราก็ต้องบอกเขาว่าเอาไปชำระเงินผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสได้ เช่นไปซื้อตั๋วหนังหรืออะไรได้เนี่ย ก็เอาเลขหน้าบัตรเนี่ยไปใส่ 16 หลักเนี่ย แล้วก็รหัส CVV หลังบัตร ไปใส่ แต่ถ้าเกิดใช้บัตรเดบิตจะมีข้อจำกัดอยู่ว่า App Store ของ Apple น่ะจะต้องปรับมาเป็น App Store ของประเทศไทย แล้วเราถึงจะใส่รหัสบัตรเดบิตของประเทศไทยได้ ไม่งั้นถ้าเกิดกด App Store เป็นประเทศอื่น ที่ไม่ใช่ไทย เช่นเป็นญี่ปุ่น หรือเป็นอเมริกา หรือเป็น อังกฤษอะไรเงี้ย แล้วเราเอาบัตรเดบิต ของกสิกร หรือธนาคารอื่นแล้วแต่ที่มันเป็น debit card ของไทยไปใส่ มันจะบอกว่าไม่ผ่าน จะต้องปรับ App Store มาเป็นประเทศไทยก่อน นี่คือกรณีที่ รู้กันนะว่า เป็น บัตรเครดิตกับบัตรเดบิตจะง่ายมากเลย คือกด buy แล้วก็กดกรอกประวัติเข้าไป ก็สามารถซื้อได้เลย กรณีที่2 ถ้าเราไม่มีบัตรเครดิตล่ะ แล้วเราก็ไม่มีบัตรเดบิตด้วย วิธีที่2เนี่ยก็คือหาคนที่เขามีซื้อแล้วส่งให้เรา เช่นเพื่อนเราที่เขามีบัตรเครดิต แล้วเขาสามารถชำระเงินผ่าน App Store ได้เนี่ยเขาซื้อให้เรา หรือเป็นร้านแอปตู้ตามห้าง ซึ่งมันจะบวกเงิน นะแล้วแต่จะบวกน้อยมากน้อยแค่ไหนเราไม่รู้ ก็คืออันดับ2คือหาคนที่เขาสามารถซื้อได้ซื้อแล้วส่งให้เรา เวลาซื้อ มันซื้อส่งยังไงมันจะซื้อส่งยังไง เวลาซื้อก็คือกดที่แอปที่เราจะซื้อนะ ปกติเราจะกดตรงเนี้ยตรง buy ใช่ไหมแล้วเรามากดตรงช่องด้านบนที่เป็นขวาบนที่มันเป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมแล้วส่งออกเนี่ย พอเรากดเข้าไปปั๊บเนี่ย มันจะมีคำสั่งคือ ของขวัญหรือ gift เนี่ยตรงนี้นะ ของขวัญเนี่ย ถ้าเรากดตรงคำว่าของขวัญเนี่ย เราจะสามารถส่งเป็นของขวัญให้เพื่อนได้ผ่านระบบอีเมล เห็นไหม เราก็จะเอาอีเมลของคนที่รับอ่ะใส่ลงไปตรงนี้ เราจะส่งให้ใครเราก็ ใส่อีเมลลงไปนะ แต่ตอนนี้ App Store ยังไม่กดไม่อนุญาตละกัน เพราะว่า มันเป็นช่วงทดสอบ ก็คือเราใส่อีเมลของคนที่จะรับลงไปนะ เสร็จแล้วเราก็ กดซื้อปุ๊บกดถัดไป แล้วเราจ่ายตังค์ มันก็จะส่ง ไปให้เรา ส่งคือเราหักจากบัญชีคนที่เขาซื้ออะแล้วส่งมาให้กับ เพื่อนผ่านเป็นระบบ gift เพื่อนจะไปรับยังไง เพื่อนก็ต้องไปเปิดอีเมล แล้วจะมีเมลของ Apple ส่งมาว่า มีคนซื้อมาให้เรานะ แล้วก็จะส่งลิงก์เหมือนเป็นลิงก์ให้เรากด พอเรากดลิงก์อ่ะปึ๊กมันก็จะลิงก์มาหน้า gift card แล้วเรากดรับ แค่นั้นเอง นะอันดับ2คือมีคนซื้อให้ เนี่ย มันจะอยู่ตรงเนี่ย ใช้แรกเนี่ย มันก็จะขึ้นมาตรงเนี้ยเป็นรหัสป้อน gift card นะแล้วก็มาใส่ ปกติเนี่ยถ้าเรากดลิงก์จากตัวอีเมลอ่ะมันจะเด้งเข้ามาเลย เด้งมาให้ใส่เลยอ่ะโอเครู้กัน วิธีที่2คือให้คนที่เขามีซื้อส่งให้ วิธีที่3ก็คือใช้เป็นบัตร iTunes Gift Card นะเป็นบัตรซึ่งเอารหัสมาใส่ 14 หลัก แล้วก็จะได้เป็นเงินอ่ะ10 ดอลลาร์ 10 ดอลลาร์ อันเนี้ยมันจะมีเป็นเว็บไซต์ที่เขาเปิด เหมือนกับเปิดให้เราซื้ออะ ที่เป็นทางการในไทยมีไม่กี่เจ้าหรอกแต่เจ้าที่ ไม่รู้จักเป็นทางการ ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวนะ แต่ที่เห็นที่เขาเปิดให้อยู่ก็มีของอันเนี้ยเว็บไซต์ itunesgiftcard.in.th อันนี้คือจะง่ายคือสามารถชำระผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสของเซเว่นได้ นะ โดยมีราคาบัตรอยู่ 3 แบบคือ 10 ดอลลาร์ 15 ดอลลาร์ แล้วก็ 25 ดอลลาร์ ราคาเนี่ย 10 ดอลลาร์คือ 380 บาทนะ เดี๋ยวจะให้หน้ามันโหลดก่อนนี่หน้ามันโหลดอยู่ เดี๋ยวนะ จะสั่งให้มันโหลดอีกครั้งก่อน เดี๋ยวให้มันโหลดก่อน พอมันโหลดจะเห็นหน้าเต็ม วิธีการจริงๆเนี่ยเราสามารถอ่านเว็บเขาได้เลย คือ มีวิธีการซื้อหลักๆอยู่2อย่าง คือ กรอกข้อมูลลงไปในเว็บเขา แล้วก็ใส่อีเมลเขาจะส่งรหัสชำระสินค้ามาที่อีเมล ว่าเราก็เอารหัสชำระสินค้าที่อีเมลเราเนี่ยไปจ่ายที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสที่เซเว่น หรืออีกวิธีนึงคือการกด SMS นะก็จะมีวิธีการชำระรูปแบบใหม่อยู่2แบบ ถ้าเกิดซื้อผ่านหน้าเว็บก็คือกรอกข้อมูลลงไปเนี่ย แต่ที่อยากให้ดูคือซื้อผ่านหน้าเว็บ จังหวะวันนี้จะโชว์เน็ตดันวิ่ง slow slow เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ อาจจะเพราะไม่ได้รีเครื่องหรืออะไร สักอย่างอ่ะวิธีการซื้อผ่าน SMS ก็ง่ายเหมือนกันก็คือ ถ้าเรามีมือถือ iPhone อ่ะ แล้วเราใช้ มีเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมเราจะซื้อ 10 ดอลลาร์ก็กดเลย star star 490 star 55 star 0010 sharp โทรออกปุ๊บ มันจะส่ง SMS มาที่มือถือเราเป็นรหัสยืนยันว่าเอารหัสตัวนี้นะไปจ่ายที่เซเว่นพอเราเดินไปที่เซเว่นนะเราก็บอกว่าเรามาชำระตามรหัสนี้บอกกับพนักงาน พนักงานเขาจะกดคีย์เขาจะบอกอ่ะ380 บาทค่ะสมมตินะเราก็จ่ายไป380 บาท พอเราจ่ายเสร็จพอเขาคีย์ผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสปั๊บมันก็จะมี SMS ส่งมาที่เครื่องเราตึ้งแล้วก็เอา SMS ไอ iTunes Gift Card ไปกรอกหน้า iTunes Gift Card แค่นี้เอง นะเว็บไซต์ itunesgiftcard.in.th นะ วิธีการกรอกก็คือกลับมาที่ App Store ใช่ไหมเสร็จแล้วหน้าแรกเลยของไอ้ตรงรายการแนะนำอ่ะเราก็เลือกเลื่อนมาล่างสุดล่างสุดนะ แล้วก็กดคำว่าใช้แลกใช้แลกเนี่ยนะกดใช้แลกปุ๊บ มันก็จะให้เราเอารหัส 14 หลักของ iTunes Gift Card มากรอกตรงเนี้ยป้อนรหัส Gift Card ตรงเนี้ยเนี่ยป้อนรหัส Gift Card เนี่ยตรงเนี้ยเราก็เอารหัสที่ซื้อมาใส่ มากดใส่ มากดใส่ตรงนี้ กดใส่ตรงช่องรหัสนะ แค่นี้เองวิธีการซื้อหลักๆมีอยู่ 3 แบบ นะ ซื้อด้วยบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิต 2. ให้เพื่อนซื้อแล้วส่งมาให้ 3. ซื้อ iTunes Gift Card ผ่านตัวแทนในไทย นะหลักๆ ใหญ่ๆ ก็เป็น itunesgiftcard.in.th สามารถชำระผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสได้ แต่ไม่แนะนำให้ซื้อผ่านในรูปแบบของบัตร True Money นะ ถ้าซื้อในรูปแบบของบัตร True Money แพงมากเลยคือ 10 ดอลลาร์คือ 500 บาท เขาคิดชาร์จเยอะ แต่ถ้าเราซื้อผ่านแบบเคาน์เตอร์เซอร์วิสผ่านเซเว่นเนี่ย 10 ดอลลาร์เนี่ยมันอยู่ประมาณ 380 บาท ซึ่งมันถูกกว่า เขาจะมีวิธีการชำระในเว็บเขาที่เขาบอกอยู่อะหลายแบบนะ แต่เราให้เราเลือกวิธีที่มันถูกแล้วกัน วิธีที่ถูกก็คือชำระผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะ เนี่ยมันจะมีวิธีบอกคือ ผ่านทาง ATM ผ่านทางเว็บไซต์อัตโนมัติ ผ่านทาง S A Up to Me Counter Service True Money แล้วก็ผ่านทาง Pay สบาย True Money เนี่ยก็คือซื้อบัตร True Money มากรอกอ่ะมันแพง 10 ดอลลาร์คิด 500 ง่ายสุดคือขั้นตอนที่ 4 คือชำระผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสของ 7 นะ ผ่าน ASMS แบบที่บอก หลักๆก็มีแค่เนี้ย3อย่าง นะ ใครที่อยากจะซื้อแอปของ iPhone iPad iPod หรือ iOS อ่ะ ถ้าไม่มีบัตรเครดิตก็ ใช้วิธีที่บอกนะชำระผ่านได้ 3 แบบ ก็ลองดู ก็เติมลงไปแล้วก็จะได้เงินเป็นดอลลาร์10ดอลลาร์สมมติแล้วเราก็มาเลือกซื้อ อย่างอันเนี้ยคือ 9.99 ดอลลาร์ ถ้าเราเติม 10 ดอลลาร์เราก็จะสามารถซื้อได้แหละนะ ก็ง่ายๆเพียงเท่านี้ สรุปสั้นๆคือ 3 แบบลองไปทำดู วันนี้ก็มีเรื่องเล่าเพียงเท่านี้